จูจุโลโลหนึ่งสองสามสี่เอาตื่นตื่นนะแม่ครัวจ้าตื่นได้แล้วตีสี่ตีห้าแล้วจะได้เตรียมตัวไปหุงข้าวหุงปลากันเนาะเดี๋ยวก็แขกเรือมาจะไม่ทันเนาะจะไม่ทันเราจะไปตลาดอีกเนี่ยเอาตื่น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  ตื่นเถิดแม่ครัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวเข้า มาหุงข้าว วันนี้งานบ้านเรารีบทำกับข้าวเอาไว้ ก่อนนะ บ้านเรามีงาน แขกต้องหลายหมู่บ้านเดี๋ยวก็คงจะมา เชิญกันไว้ทั่วหน้าเมื่อถึงเวลาเตรียมข้าวปลาให้พอ ข้าวรอไม่อายใครลงน้ำมีทั้งหน่อไม้ปลาและขนมจีนน้ำยาเตรียมไว้รอ เตรียมต้มยำแกงคั่วไก่ป่าอยู่ในครัวมากพอเหล้ายา เบียร์นั้นนอเหล้ามีพอให้แขกรับประทาน ชื่นใจหนักหนา ที่ป้านา ต่างก็มากันเต็มบ้าน ทุกคนต่างมาช่วยงาน เครื่องไฟดังลั่นเจ้าภาพนั้นก็ชื่นใจ อ้าวอ้าวอ้าวอย่างอีกอย่างอีกรีบตื่นรีบตื่นหน่อไม้เปรี้ยวหมดนะขึ้นไปหาบนเขาน้ำชาติอีกเนี้ยรีบตื่นรีบตื่นเลยเอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วกินเหล้าก่อน อร่อยมากเลยรีบตื่นรีบตื่นเลยไปตลาดอีกนะเนี่ย แล้วเร็วเร็วเร็วแม่เมื่อคืนนี่บอกว่าอย่าอย่าดูดึกอย่าดูดึกยาย เขา รอไม่อายใครหรอกนะมีทั้งหน่อไม้เปรี้ยวขนมจีนน้ำยาเตรียมจะหาไว้ รอ ต้มยำแกงคั่วไก่ป่าอยู่ในครัวมีมากพอ เหล้ายาเบียร์นั้นหนอเรามีพอให้แขกรับประทาน ชื่นใจนักหนาพี่ป้านาอาต่างก็มากันเต็มบ้าน ทุกคนต่างมาช่วยงานเครื่องไฟมันดังลั่นเจ้าภาพนั้นก็ชื่นใจ เอาเอารีบตื่นรีบตื่นเลยโอ้โหเดี๋ยวแขกมาเนี่ย แบบไม่มีอะไรให้เขากินเนี่ยมันจะขายหน้าน่ะรีบตื่นเลยนะคนเขาร้อนตื่นแต่เช้ามืดอยู่แล้วรีบตื่นเลยรีบตื่นรีบตื่น ตังค์ยังไม่ไปซื้อเบียร์ซื้อเหล้าเขาเลยเนี่ยรีบตื่นเลยเจ้าภาพจนนะวันเนี้ย